สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โรงเรียนนับตังก็จัดกิจกรรมวันพ่อนะทุกคน และวันนี้น้องนับตังก็จะได้เป็นตัวแทน ของนักเรียนชั้นอนุบาลนะเต้นเพลรักพ่อไม่มีวันพอเพียงนะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นางกองสาคูณชู ผู้อำนวยการโรงเรียน
อันนี้เป็นพิธีเปิดนะทุกคนแล้วเดี๋ยวพอเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวนับตังก็จะมาเต้นแล้วนะ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อ
นี่ทุกคนพี่นับมาแล้ว
งดงามทุกคนนะคะในวันนี้
เออทำไมผมเป็นแบบนั้นไปแล้วอ่ะ นี่แล้วเดี๋ยวเราไปรอดูพี่นับเต้นกันทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้พี่นับตังก็รอจะ
และคณะกรรมการจัดงาน มีความยินดี
แสดงแล้วนะ น้องมีตังก็เลยมาให้กำลังใจพี่นับตัง
และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน
ได้ไปเลย
ในการจัดกิจกรรม เนื่องในวันคล้าย วันพระบรมราชสมภพ
คนไหนนับตังคะ
พระบาทสมเด็จ
คนไหนนับตังคะ
พระบรมชนกาธิเบศร
คนไหนนับตังคะอิว
มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช
หนูอย่าเช็ดแรงนะเดี๋ยวตรงนี้แดง
บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่ง
ไหนมาให้แม่ดูสิ
ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพ่อเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง ระดับน้ำเจ้าพระยาคงสูงกว่าตอนพ่อนั่งมอง เมื่อรวมน้ำตาอันเนืองนองของปวงไทยที่ไหลออกมา อิจฉาสวรรค์ได้พ่อนั้นกลับคืนฟากฟ้า พ่อได้พักจริงๆสักครา หลับตาหากไกลกังวล อีกกี่ชาติที่คนไทยยังร้องไห้ด้วยเรื่องเดียวกัน ความโศกเศร้าทอดเงายาวนานเหมือนจะไม่มีวันผ่านพ้น ต่างชาติแปลกใจ แต่คนไทยซึ้งใจให้พ่อ แผ่นดินนี้มีเพียงหนึ่งคน ที่อื่นบนโลกไม่มี พระราชาที่ยังอยู่กลางป่าเขา คล้องกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่
สี่พันโครงการพ่อทำมามากกว่า70 ปี พ่อยังอยู่วัน พ่อของวัน
แบบอย่างของทุกความดีที่จะอยู่กับลูกเรื่อยไป เมื่อได้เห็นภาพพ่อคราใด ย้ำเตือนใจให้ลูกไม่ท้อ ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพ่อเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง พระราชาที่ยังอยู่กลางป่าเขา คล้องกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่
4,000 โครงการพ่อทำมามากกว่า70 ปี พ่อยังอยู่วัน พ่อของวัน
แบบอย่างของทุกความดีที่จะอยู่กับลูกเรื่อยไป เมื่อได้เห็นภาพพ่อคราใด ย้ำเตือนใจให้ลูกไม่ท้อ ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพ่อเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพี ยง ก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง กราบถวายบังคม เสด็จสู่สวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จส่งสวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จสู่สวรรคาลัย
เป็นการแสดงจากนักเรียนระดับชั้นอนุบาล2นะคะ เต้นประกอบเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียงนะคะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ ปรบมือให้กับน้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งหมดแถวตรงนักแสดงนะคะ ซ้ายหัน น่ารักทุกคนเลยนะคะ
เราเห็นพ่อแล้วครับ เอานับตังไปได้เลย ทุกคนเนี่ยพี่นับตังจะเดินไปไหว้พ่อแซมแล้วนะ
ให้นักเรียนได้พบกับคุณพ่อ แล้วก็ช่วยกันถ่ายภาพด้วยนะคะ เชิญตัวแทนคุณพ่อคุณครูที่เป็นคุณครูนะคะ คุณครูวิริยะค่ะ คุณครูกุศลคุณครูอมรินทร์คุณครูเมธีนะคะ เชิญที่แถวหน้าเลยค่ะ
เอาแล้วหันหน้ามาลูก
คุณลูกนะคะลูกของคุณครูนะคะ
นับตังเอาการ์ดที่นับตังทำให้พ่อแซมนะทุกคน นับตังระบายสีเองเลยนะ
คุณครูกุศลค่ะขอเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
ไม่ไปถ่ายรูปกับพ่อแซมอ่ะ ไปยืนกับพ่อแซม
น้องสไปค่ะอนุบาลหนึ่งค่ะ ครูอนุบาลคะน้องสไปค่ะ
ถ่ายรูปนะ
เด็กชายกิตชยพล
นี่ทุกคนวันพ่อนะแต่ว่าพ่อแซมซื้อของขวัญมาให้นับตังค์อ่ะ
เดี๋ยวนักเรียนนั่งคุกเข่าที่ด้านหน้าคุณพ่อนะคะ
เพราะว่านับตังเต้นครั้งแรก งานโรงเรียนครั้งแรก
เดี๋ยวเราจะกราบคุณพ่อพร้อมๆกันนะคะ
พี่นับเดินมาปิดคลิปให้แม่หน่อย
นักเรียนนั่งคุกเข่ารอที่ด้านหน้าของคุณพ่อของนักเรียนได้เลยนะคะ
วันนี้เราก็ลากันไปเท่านี้นะครับ
วันนี้เราก็ลาไปเท่านี้นะคะ
ฝาก
ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบายอุ้ยไม่ไหวถึงเลยอ่ะ
นี่ทุกคนตอนนี้พี่นับตังก็ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่นับตังจะแกะของขวัญที่พ่อแซมซื้อให้กันให้พ่อแซมแกะให้อ่ะ ได้แล้วนะ
ฉีกไหมฉีกหรือจะแกะ
ฉีกเลย
อ่ะอิวช่วยพี่นับฉีกเลยลูก
ไม่แกะตรงนี้ค่ะแกะตรงนี้แกะข้างบน
อ่ะแกะก็ได้แกะก็ได้
เฮ้ยเจอกล่องอะไรด้วย
อ้าวเฮ้ยกล่องอะไรเนี่ย
กล่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน พี่แซมตัดให้หน่อย เดี๋ยวให้พ่อแซมตัดสติกเกอร์ให้นะทุกคน
เอาไปแล้ว อยากเลย
อิวฉีกอีกค่ะอิวฉีกอีก ระวังมือ
อะไรอ่ะ อ้าว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่านับตังจะได้ของขวัญอะไรบ้างที่ว่าเต้นงานวันพ่อครั้งแรก
อิวฉีกค่ะ
เฮ้ย อีร่องมือค่ะ
พี่นับ ดึงเองที่เหลือ
โอ้
โอ้โหหลายอย่างเนี่ยทุกคน เป็นเรื่องนารูโตะหมดเลยเหรอลูกใช่ไหม
ครับ
แต่แม่ขอให้เพื่อนๆดูหน่อย ไหนนี้มีกี่ตัว
มีชื่ออะไรบ้างรู้ไหม
คนนั้นชื่ออะไรลูก
คาคาชิ
เนี่ย
นารูโตะแม่ดู ขวดเต้าแล้ว
เหมือน
ขวดน้ำหนัก
ก็ อะไร
ไอ้คนเดียวที่เหมือนน้ำตังอ่ะทรงผมเหมือนน้ำตังก็ชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าล็อกเรียบ
ใช่เปล่าถูกคนเปล่า
ใช่ครับทุกคนครับ
แกะกล่องดีๆ โอเคทุกคนเราก็ลากันไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบายค่ะพี่นับ
บ๊ายบายครับก่อนพี่นับ
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยแกะ